โอ้หลายคนนะครับ นิ้วล็อกเนี่ยมันก็เป็นโรคที่เราพบบ่อยที่สุดนะครับของออร์โธปิดิกเนี่ยนอกจากเรื่องของกระดูกแล้วก็มีเรื่องของเส้นเอ็นเส้นประสาทอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนิ้วล็อกเนี่ยก็เป็นเรื่องปัญหาของนิ้วนะครับมันก็จะมีลักษณะว่า กำแล้ว เหยียดไม่ได้นะครับนี่ก็เรียกลักษณะนิ้วล็อกก็จะมีอาการตั้งแต่ระยะแรกก็คือจะมีอาการของอาการเรียกอาการปวดนะครับปวดจะมีการปวดนิ้วนะครับต่อมาข้อมันก็จะสะดุดกึกกักกึกกักนะครับถ้าเป็นมากๆก็ ต้องดีดออกมา แล้วก็ บางทีละ ล็อกเลยต้องมือง้างออกมานะครับก็ พวกนี้จะเป็นมากตอนไหนครับคนที่เคยเป็นแล้วจะเป็นมากๆตอนไหนครับผม หน้าหนาวนะครับตอนอากาศเย็นๆเนี่ยนะครับเพราะว่าพออากาศเย็นเนี่ย ความเย็นมันทำให้พังผืดเนื้อเยื่อต่างๆมันหดตัวมันก็กดรัดทำให้ มันขยับไม่ได้นะครับ เร็วไปนิดหนึ่ง อันนี้ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเวลาในห้องผ่าตัดนะครับ นี่เวลาเคลื่อนไหวในห้องผ่าตัดจะสังเกตเห็นเส้นเอ็นเป็นไงครับ เห็นเส้นเอ็นเป็นไงครับ เส้นเอ็นมันจะงอเหยียดไปงอเหยียดมานะครับนี่คือเส้นเอ็นเนี่ยปกติมันต้องงอไปงอมาแบบนี้นะครับแต่ทีนี้พอมันมีปลอกรัดเอ็นเนี่ย พอคนเราเนี่ยมันมีปลอกรัดเอ็น นะครับปลอกรัดเอ็นที่อยู่ตรงนี้ มันรัดแน่นนะครับทำให้เส้นเอ็นเนี่ยไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวไปมาได้ มันก็รัด พอรัดเนี่ยมันก็เลยเกิดการนิ้วติดนะครับเขาเรียกว่าปลอกรัดเอ็นเพราะฉะนั้นนิ้วล็อกเนี่ยตัวปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเอ็นนะฮะมันอยู่ที่ตัวปลอกมันรัดแน่นเกินไปทำให้เอ็นไม่ขยับนะครับเขาเรียกว่าปลอกรัดเอ็นนะครับ ทีนี้ ตัวปัญหาก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับเส้นเอ็นเนี่ย มันจะเกาะจากปลายนิ้วไปจนถึง ต้นนะครับเวลางอนิ้วมันก็จะดึง ตัวปัญหาปลอกเนี่ยมันรัดแน่นนะครับพอมันรัดแน่นทำให้นิ้วไม่ไปนะครับ นี่ตัวปัญหาคือตรงนี้นะครับ มันงอไม่ไปนะฮะก็คือตัวปัญหาตัวนี้มันรัดแน่นเกินไป บางทีเส้นเอ็นโดนกดจนเป็นไงเป็นรอยคอดเลย พอรอยคอดมันก็ไปไม่ได้มันก็ง้างไม่ได้นะครับก็เลยทำให้เกิดนิ้วล็อกเกิดขึ้นนะครับซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ ใครเคยเป็นนิ้วล็อกมันจะเจ็บตรงไหนครับ มันจะเจ็บตรงข้อนิ้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเจ็บตรงบริเวณโคนนิ้วนะครับ ตรวจร่างกายง่ายๆถ้าลองยกมือขึ้นมาดูนะครับลองคลำดูครับลองคลำตรงปุ่มกระดูกทุกท่านลองคลำดูครับ ตรงปุ่มกระดูกแถวเนี้ยโคนนิ้วนะครับมีใครเจ็บบ้างครับ มีใครเจ็บไหมครับ ยังไม่มีนะครับ ถ้ามีแสดงว่าท่านเริ่มเป็นนิ้วล็อกแล้วแต่ว่าอาการน้อยๆจะยังแค่เจ็บอยู่เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเจ็บมากมันก็จะมีการขัดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนี่คือนิ้วล็อก การเจ็บนะครับนะ นิ้วล็อกเนี่ยปกติหน้าที่ของเราก็คือมีปลอกรัดเอ็นถ้าเราไม่มีปลอกรัดเอ็นเลยเนี่ยเส้นเอ็นเนี่ยมันจะโป่งตรงลงมาแบบนี้นะครับเหมือนคันศรธนูเขาเรียก bowstring ครับมันจะตกลงมาแบบนี้ถ้ากรณีปลอกรัดเอ็นมันขาดหมดเลย นี่คือโรคที่ถ้าเราไปเกิดบาดเจ็บเกิดขึ้นต้องไปตัดมันนะครับ ทีนี้การรักษานะครับ ถ้าเป็นน้อยๆนะครับน้อยๆก็จะมีแค่เจ็บอย่างเดียวขั้นต้นขั้นแรกนะครับก็จะแค่เจ็บนะครับแต่ถ้าเป็นมากขึ้นเรียก stage 2เนี่ยมันก็จะมีกึกกักกึกกัก นะครับแล้วก็ถ้าเป็นมาก stage 3 stage 3มันก็ล็อกต้องเอามือง้างแบบนี้นะครับบางทีในเด็กตัวเล็กๆก็เป็นได้นะครับก็เรียกว่า congenital trigger thumb เป็นในเด็กนะครับ อันนี้ก็ใช้การล้างออกมานะครับ การรักษานะครับอันดับแรกก็คือก็มีตั้งแต่การ รักษานะครับอันดับแรกก็คืองดการใช้งานนะครับก็ พวกกิจกรรมอะไรที่ต้องงดทั้งหลายก็คือที่เกี่ยวกับการใช้งานนิ้วทั้งหลายนะครับเช่นอะไรครับ คุณพ่อพ่อบ้านแม่บ้านเช่นอะไรบ้างครับ งานบ้านกวาดบ้านถูบ้านซักผ้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากรณีมีอาการเจ็บนะครับเราต้องพยายามพักไม่ใช่ว่าเจ็บแล้วยิ่งทำนะครับถ้าเจ็บเนี่ยต้องพักนะอันนี้ถ้ามีอาการเจ็บนะครับก็เป็นแต่งตั้งให้เป็นคุณชายคุณหญิงกันนะครับ ไม่ต้องทำงานนะครับบอกที่บ้านได้ว่าหมอบอกว่าให้เป็นคุณหญิงคุณชายกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นมากก็มีการ ฉีดยานะครับ ฉีดยาก็เป็นสเตียรอยด์ก็เหมือนที่ ท่านอาจารย์บัญชาพูดเมื่อกี้นะครับฉีดยาถ้าสเตียรอยด์เป็นยาก็ฉีดที่นิ้วได้นะครับไม่ได้อันตรายอะไรสเตียรอยด์ไม่ต้องกังวลนะครับ นะฮะ แล้วถ้าเป็นมากก็ถึงขั้นผ่าตัดซึ่งการผ่าตัดก็มีแบบผ่าตัดแบบเปิดนะฮะแล้วก็เป็นการผ่าตัดคือเป็นตัดแบบปลอกรัดเอ็นอันนี้คือปลอกรัดเอ็นปกติจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ จะเป็นแบบนี้ปลอกรัดเอ็นอันนี้คือปลอกรัดเอ็นที่โดนตัดไปแล้ว ก็จะตัดแบะออกมาอันนี้คือการผ่าตัดปลอกรัดเอ็นนะครับ แต่บางทีก็ปัจจุบันก็มีการใช้แบบเขาเรียกเคียร์นะครับซึ่งก็ต้อง ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งบางท่านก็อาจจะชอบวิธีการเขี่ยนะครับก็อีกเป็นทางเลือกในการรักษาอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ภาพเป็นภาพผ่าตัดเห็นไหมฮะแสดงให้เห็นว่าเวลาเปิดเข้าไปเนี่ย เปิดผ่าตัดเปิดเข้าไปแล้วจะเห็นปลอกรัดเอ็นอยู่ตรงนี้แล้วก็เอามีดเข้าไปตัดแบะตรงนี้ออก นี่คือลักษณะการผ่าปลอกรัดเอ็นที่ตัดไปแล้วก็จะไม่เห็นมีปลอกแล้วนี่เขาเรียกการผ่าตัดนิ้วล็อกนะครับ แผลผ่าตัดก็เล็กๆนะครับจริงๆผ่าตัดแบบเปิดแผลก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับบางคนเป็นมากนะครับอย่างคนนี้เนี่ย เป็นคุณป้าอายุประมาณสัก70 กว่า แกปวดมานานแล้วผมผ่าทีเดียวเลย5 นิ้วเลย นะครับนะผ่าทีเดียว5 นิ้วเลยนะครับซึ่งคุณป้าแกก็ใจสู้มากนะครับผมก็พยายามจะชวนว่าค่อยๆทำไหมอะไรเงี้ยแต่แกบอกว่าเอาทีเดียวเลย5 นิ้วเลยนะครับ ครับผมนะครับ แต่ก็มีบางโรคนะครับที่คล้ายๆนิ้วล็อกแต่ไม่ใช่นะครับลองดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ คล้ายๆนิ้วล็อกไหมครับ ตอนแรกคนไข้ก็มาบอกเนี่ยหมอฉันเป็นนิ้วล็อก มาก็กำแล้วก็เหยียดแล้วก็ติดแบบนี้ แต่ถ้าสังเกตนะครับนิ้วมันจะไม่งออย่างนี้นะครับจะเป็นลักษณะเหยียดติดตอนจะงอนะครับ นะ แต่สังเกตว่ามันจะไม่ได้แบบนิ้วล็อกแบบงอนะครับจะเป็นแบบตอนช่วงเหยียด นะครับพอผมก็งงๆมันคืออะไรก็ลองให้คนไข้คว่ำมือนะครับ พอคว่ำมือ ครับ เห็นแล้วนะครับ เห็นเส้นเอ็นตรงนี้ไหมครับเส้นเอ็นตรงมือตรงนี้นะ เนี่ยเส้นเอ็นมันขาดนะครับอันนี้เป็นกรณีเส้นเอ็นที่ช่วยเหยียดนิ้วเนี่ยมันขาดก็อาการคล้ายๆนิ้วล็อกนะครับ ถ้ามองเวลาน้องผ่าตัดเคสนี้นะครับ ลองสังเกตนะครับเวลางอนิ้วเส้นเอ็นตรงกลางเห็นไหมฮะ นี่มันตกลงมาข้างล่างเลย ทีนี้บางทีคนไข้มาด้วยงอเหยียดไม่สุดเนี่ยก็ต้องระวังด้วยบางทีอาจจะไม่ใช่นิ้วล็อกนะครับอาจจะเป็นเอ็นขาดหลังนิ้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีอาการเจ็บปวดโคนนิ้วนะครับการรักษาเบื้องต้นก็คือลดการใช้งานชี้นิ้วนะครับเป็นพ่อบ้านก็กลับไปบอกแม่บ้านว่า หมอบอกให้พักงานนะครับ แต่ถ้าเป็นมากขึ้นก็ค่อยมาหาหมอนะครับอาจจะให้การกินยากายภาพบำบัดฉีดยาหรือผ่าตัดอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับนี่คือโรคนิ้วล็อกนะครับนะฮะ แล้วก็มีบางทีก็มีเขาเรียกว่าเป็นโรคพังผืดติดยึดอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับแต่สังเกตตรงนี้ อันนี้คือเป็นพังผืดติดยึดก็กำได้นะครับแต่พอเหยียดมันก็จะติด เขาเรียกว่าโรคดูปิตองนะครับแต่บางทีคนไทยเป็นน้อยแต่ก็เจอได้เขาเรียกว่าเส้นเอ็นติดยึดนะครับก็พบได้ในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเจอคนไข้ที่กำเหยียดไม่ได้เนี่ยเราต้องดูดีๆต้องเอามือคลำเยอะๆนะครับว่ามันอาจจะไม่ใช่นิ้วล็อกก็ได้นะครับ นะเนี่ยจะเห็นนะครับเป็นสังเกตว่าเนี่ยมันเป็นพังผืดรั้งอย่างนี้เลย นูนเบลิ่มเลยนะครับนะอันนี้เขาเรียกนิ้วล็อก พังผืด ติดรั้งนะครับ ก็การป้องกันก็คือใช้งานน้อยๆนะครับพยายามถ้ามีอาการเจ็บปวดก็อย่าไปนวดอย่าไปคลึงนะครับคือประเด็นคือถ้ามันมีเจ็บเมื่อไหร่เนี่ยอย่าเพิ่งไปคลึงไปนวดมันนะครับก็คลายมันเฉยๆใช้ประคบร้อนเอานะครับเพราะยิ่งนวดถ้าเจ็บอยู่ไปนวดยิ่งเจ็บนะครับ แล้วก็พวกใช้งานคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ต่อมาโรคที่พบบ่อยอีกโรคหนึ่งนะครับก็คือเขาเรียกพังผืดทับเส้นประสาท มีใครเคยมีชามือบ้างไหมครับ มีชามือนะครับชามือเนี่ยต้องแยกไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นจากกระดูกสันหลังได้นะครับคือเขาเรียกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็อาจจะชามือได้แต่พวกนี้กลุ่มชามือที่เกิดจาก พังผืดกดทับที่ข้อมือตรงนี้นะครับอันนี้จะมีลักษณะเฉพาะคือจะชาบริเวณนิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้นิ้วกลางนะครับบางคนอาจจะมีนิ้วนางด้วยแต่จะไม่ชานิ้วนางนิ้วก้อยนะครับถ้าเป็นพวกพังกดจากคอเนี่ยเวลา ขยับคอก็จะมีปวดร้าวได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นจากมือก็จะเป็นตำแหน่งนี้เขาเรียกกดทับเส้นประสาทนะครับ ก็ตำแหน่งก็คือพังผืดเนี่ยมันอยู่ตรงอุ้งมือทุกคนลองคลำดูนะครับตรงอุ้งมือเราเนี่ย จะมีพังผืดอยู่ตรงนี้เส้นประสาท มันก็จะมาจากแขนนะเส้นเหลืองๆเนี่ยครับมันก็แตกออกมานี้แล้วไปลอดใต้พังผืดตรงนี้เหมือนอุโมงค์เหมือนขับรถใต้อุโมงค์แล้วเส้นประสาทก็เหลืองๆเนี่ยก็จะมาเลี้ยงนิ้วโป้ง นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับเพราะฉะนั้นพอพังผืดกดทับตรงนี้ มันก็เหมือนกระแสประสาทกระแสน้ำฮะไหลไม่ดี กระแสน้ำไหลไม่ดีมันก็ชานะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็คือลักษณะเฉพาะเราใช้การทดสอบได้ว่ามันกดตรงอุ้งมือแล้วมีการชานิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพจริงเลย เนี่ยเห็นไหมเส้นประสาทปกติต้องเส้นใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยโดนกด พังผืดกดจนเอวคอดเลยนะฮะเนี่ยนี่คือเส้นประสาทที่โดนกดจนเป็นเอวคอดเพราะฉะนั้นกระแสประสาทเหมือนกระแสน้ำฮะมันไหลมาไม่ดีมันก็เลยชา นี่ก็คือพังผืดกดทับเส้นประสาทนี่ภาพในคนจริงเลยนะครับนี่เส้นประสาทที่โดนกดไอ้เส้นเหลืองๆเนี่ยครับคือเส้นประสาท นะครับ อันนี้ก็กดเป็นเอวคอดเลย พวกนี้ก็มีส่วนเกี่ยวกับการใช้งานนะครับพวกกระดกข้อมือขึ้นลงนะครับพวกที่ใช้คีย์บอร์ดต่างๆหรือจะสังเกตว่าถ้าท่านสังเกตว่าถ้าท่าน บางคนจะเป็นมากตอนแบบไปใช้งานเช่นอะไรจับไม้จับอะไรทุกอย่างหรือไปบีบอะไรเงี้ยก็จะมีอาการชาหรือว่าเป็นตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆคือเวลาท่านนอนส่วนใหญ่เวลาเรานอนเนี่ย เราก็ข้อมือเราก็พลิกซ้ายพลิกขวางอบ้างเหยียดบ้างซึ่งท่านี้จะเป็นท่าที่ทำให้เส้นประสาทมันโดนกดทับ เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมีอาการมากตอนเช้านะครับเราตื่นเช้ามาเราก็จะสะบัดสะบัดสะบัดใช่ไหมครับนี่คือลักษณะอาการเฉพาะของพวกเส้นประสาทโดนกดทับที่ข้อมือ พวกนี้ไม่มีอะไรตื่นมาตอนเช้าท่านไปอาบน้ำเลยเอาน้ำร้อน น้ำอุ่นราดมือก็เลยครับแล้วมันก็จะเบาลง นะครับ นี่ลักษณะการทำงานนะครับ เราก็มีการทดสอบมาเจอหมอนะครับถ้าคนไข้ยื่นมือมาบอกชามือ คุณหมอก็จะเอามือเนี่ยเคาะไปที่อุ้งมือทุกคนลองเคาะเราเอานิ้วสองนิ้วนะครับแล้วเคาะที่อุ้งมือดูนะครับมีใครมีแป๊บแป๊บไหมครับ มีไหมครับมีใช่ไหมครับเตรียมผ่าอะไรไหมครับ นะเดี๋ยวมาเจอท่านอาจารย์ของที่สระแก้วได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์เขาดูแลให้เลยนะครับอันนี้เป็นอาการตรวจเบื้องต้นเลยว่าอาจสงสัยอาจจะมีพังผืดกดทับเส้นประสาทนะครับลองเคาะดูเขาเรียกตรวจ Tinel sign เคาะดูนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้มือกระดกอย่างนี้เข้าหากันนะครับหรือจะกระดกแบบนี้ก็ได้ ลองทุกคนลองกดไว้ครับตั้งไว้ สักใน1 นาทีใครมียิบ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 บ้างแล้วฮะ มีใครเริ่มมียังยิบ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  มีไหมฮะ เริ่มมีชาไหมฮะมีแล้วอันนั้นแน่นอนแล้วครับท่าทาง เตรียมวันผ่าตัดเลยไหมครับ เดี๋ยวผ่าเย็นนี้เลยนะครับบ่ายนี้เลยนะครับ อาจารย์ขออนุญาตจากผ่าหนึ่งคนได้ไหมอาจารย์ ห้าเลยนะครับก็พวกนี้ถ้าเป็นมากนะครับพวกนี้ปัญหาที่เรากังวลคือเส้นประสาทเนี่ยมันจะมาเลี้ยงกล้ามเนื้อตัวนี้ เขาเรียกกล้ามเนื้ออุ้งมือนะครับพวกนี้ทุกคนลองตั้งมือขึ้นหน่อยฮะวางมือแล้วชี้มือขึ้นพื้นชี้ฟ้าได้โอเคยังลำไทยได้ใช่ไหมครับ นะครับ ถ้าเป็นมากเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะลีบ อุ้งมือมันจะลีบแบบนี้เลยกล้ามเนื้ออุ้งมือมันจะลีบแบบนี้ไอ้ลีบนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เหี่ยวนะฮะ ลีบนี่คือตรงนี้อย่าดูตรงนี้นะฮะนะครับ ของใครมีใครลีบบ้างไหมครับลอลิงนะลอลิงสระอีว่าเป็นไม้กล้ามเนื้อลีบ ยังไม่มีใช่ไหมครับ ถ้าเป็นมากเนี่ยมันจะตั้งไม่ขึ้นแบบนี้ ถ้าคนปกติต้องตั้งนิ้วโป้งขึ้นชี้ฟ้าได้แบบนี้แต่ถ้าตั้งไม่ขึ้นมันจะนอนแบบนี้นะครับปัญหาของกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้ก็คือจะหยิบของเล็กๆไม่ได้ เพราะว่ามันไม่สามารถตั้งมือขึ้นได้ใช่ไหมมันจะหยิบของเล็กๆไม่ได้เช่นอะไรติดกระดุม นะครับเก็บเหรียญ หยิบเหรียญไม่ได้แต่หยิบแบงค์ได้อยู่นะครับนะแต่หยิบเหรียญไม่ได้นะครับนะ อันนี้ก็แม่บ้านก็จะหยิบแต่แบงค์นะครับอันนี้คืออาการของ เป็นมากนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพไว้เห็นนะครับเห็นไหมข้างขวาปกติข้างซ้ายเห็นไหมตั้งไม่ขึ้นเลยมีใครเป็นแบบนี้ไหมครับ ยังไม่เป็นนะครับยังหยิบเหรียญได้อยู่ นะเหรียญทองด้วยใช่ไหมครับ นะครับนะ ถ้าเป็นมากเราก็พวกนี้ก็การรักษาก็คือพัก ไม่ต้องใช้งานอาจจะใส่ที่ประคองนะเพื่อให้ข้อมือไม่กระดกขึ้นไปอาจจะแช่น้ำร้อน กายภาพบำบัดนะครับกินยาลดอักเสบ นะครับถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะมีการผ่าตัดซึ่งการผ่าตัดก็มี2แบบผ่าตัดแบบเปิดนะครับแล้วก็ผ่าตัด แบบสองกล้องนะครับก็มีได้ทั้งสองวิธีอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับนะชอบนี่ก็คือชอบของคนไข้หรือชอบของหมอก็แล้วแต่นะครับ ได้ทั้งสองแบบนะครับ ต่อมาโรคที่เจอบ่อยอีกโรคหนึ่งนะครับก็เรียกว่าปลอกเอ็นข้อมืออักเสบ จะเจ็บตรงบริเวณข้อมือตรงนี้เคยมีใครเป็นไหมฮะ เคยมีมียกมืออยู่นะครับพวกนี้จะเจ็บมาก ก็เวลาเราทำง่ายๆทดสอบคือเอามือกำแบบนี้นะครับแล้วก็ดกข้อมือลงแต่ถ้าเรารู้สึกเจ็บแปลบมาตรงบริเวณข้อมือตรงนี้ก็คือโรคปลอกรัดเอ็นข้อมืออักเสบนะครับนะ มันจะเป็นคล้ายๆนิ้วล็อกแต่ว่าเป็นตรงเอ็นเหยียดนิ้วโป้งนะครับ พวกนี้ก็เกิดจากการใช้งานที่ผิดรูปร่างนะครับอันนี้เป็นท่าทดสอบว่ากระดกลงแล้วจะมีการเจ็บนะครับ ก็อาจจะมีการฉีดสเตียรอยด์ด้วยได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาแบบหนึ่ง นะฮะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาจจะใส่ที่ประคองแบบนี้ก็ได้ นะเพื่อลดการใช้งานนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอในที่เจอบ่อยก็คือกลุ่มผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ หรือให้นมลูกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นมากเพราะว่าอุ้มลูกใช่ไหมครับมันมีเรื่องของฮอร์โมนเปลี่ยนด้วยแล้วเรื่องของพอเด็กคลอดออกมาก็ต้องจับตัวเด็กยกขึ้นมานะครับ ขึ้นมานะฮะก็มาอุ้มล้างความสะอาดอะไรพวกนี้นะครับถ้าพ่อบ้านไม่ค่อยช่วยก็จะเจ็บเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็ผ่าตัดการรักษาก็มีการผ่าตัดก็แผลผ่าตัดเนี่ยนะครับอันนี้เห็นไหมฮะยังไม่ทันตัดไหมก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นการผ่าตัดไม่ได้อันตรายอะไรสามารถใช้งานได้ตามปกติแผลผ่าตัดก็เล็กๆครับไม่ได้ใหญ่มากแผลเล็กประมาณแค่นี้เองไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ ครับผมแล้วส่วนโรคที่เจอบ่อยอีกโรคหนึ่งก็คือปวดข้อศอก มีใครเจ็บข้อศอกบ้างไหมครับ นะครับข้อศอกก็จะเป็นโรคที่พบบ่อยอีกโรคหนึ่งนะครับก็เรียกว่า tennis elbow เกิดจากการใช้งานพวกนี้เป็นลักษณะการเส้นเอ็นเนี่ยมันเปื่อยนะครับเปื่อยเนี่ยมันเหมือนกับเชือกที่มันใช้งานมานานๆมันก็เปื่อยมันค่อยๆขาดนะครับไม่ใช่ พวกนี้ อาจจะเกิดการเกร็งทุกคนลองจับตรงต้นแขนดูนะครับแล้วลองกระดกข้อมือขึ้นลองดูจะรู้สึกว่ามันมีอะไรขยับไปขยับมา นี่ครับคือเส้นเอ็นของเราเนี่ยลองคลำดูตรงนี้ดูรู้สึกว่ามีอะไรขยับนี่คือเส้นเอ็นที่มีการขยับอยู่ตลอดเวลาบางทีมันก็เกิดการฉีกขาดขึ้นมาได้ นะครับ ถ้าเราผ่าตัดเข้าไปดูนะครับ อาจจะใส่ที่ประคองก่อนนะฮะแต่ถ้าเป็นมากเราก็เข้าไปผ่าตัดนะฮะ อันนี้เส้นเอ็นที่มันฉีกก็จะเป็นลักษณะรูปทรงเป็นแบบนี้ มันจะเป็นขุยๆไม่ค่อยสวยนะครับเส้นเอ็นปกติต้องเป็นเส้นเอ็นสวยๆแบบนี้ นะครับบางทีเราก็ต้องตัดทิ้งออกมาเลยเป็นก้อนแบบนี้เลยนี่คือเส้นเอ็นที่มันเปื่อยถ้ามันไม่หายเราก็ต้องผ่าตัดแบบนี้นะครับซึ่งปัจจุบันเราก็มีการ ส่องกล้องเหมือนกันนะครับก็สามารถผ่าตัดได้เหมือนกันนะครับผมครับก็วันนี้ก็ได้มา พูดคุยกันนะครับเรื่องของมือที่พบบ่อยนะครับนิ้วล็อกพังผืดทับเส้นประสาทนะครับปวดเอ็นข้อมือแล้วก็ข้อศอกอักเสบนะครับ ครับผมก็ไม่ทราบมีคำถามอะไรบ้างไหมครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ